หลวงตาสินทรัพย์ จรณธรรมโม นะวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ ท่าน ส่งข่าวมาให้ดูตั้งแต่เช้าเลย พอดีเราไม่ค่อยชอบดูข่าว <laughs> นะเราไม่ค่อยชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านเท่าไหร่ <laughs> นะ หลวงตาส่งมาก็เลยดู พอดี มีข่าว เรื่อง พระธาตุเนาะ เรื่องพระธาตุ ครูบาชายกำลัง เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ นะ ก็มีคน ออกมาแสดงความเห็นเยอะแยะเนาะ นะมากมายแล้วก็สงสัย นะ แล้วก็เลย ยกขึ้นมาพูดให้ฟัง เพื่อให้เกิดประโยชน์เนาะ เพื่อให้เกิดประโยชน์จากการ ได้ยินได้ฟัง เนาะ เราจะพูดถึงความจริง แล้วกัน นะ ความจริงมันเป็นอย่างนี้ <laughs> นะ ความจริงก็คือว่า ทุกคนมีเหตุ ของตัวเอง แล้วก็มีผลของตัวเอง <laughs> ความจริงมันเป็นอย่างนั้น นะมีเหตุของตัวเองคือมีที่มาและที่ไปของตัวเอง นะ อย่างเช่นครูบาชาย ก็มีที่มาของตัวเอง แล้วก็มีที่ไปเป็นของตัวเอง เราก็มีที่มาของเราแล้วก็มีที่ไปของเรา นะ ถ้าสิ่งไหนเกิดขึ้นกับตัวเอง ก็ไม่ได้สงสัยอะไร จริงไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ นะ แล้วเราสงสัย แล้วเราไปวิจารณ์ ไปให้คะแนนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ ท่านเรียกว่าความหลง นะ คือเราไปให้คะแนนในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ นะท่านเรียกว่าความหลง นะความหลงก็ทำให้เข้าใจคลาดเคลื่อนผิดไปเอง นะยกกรณีอย่างเช่น นะคำว่าพระอรหันต์ ยกตัวกรณีนี้ขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ว่าพระอรหันต์ นะ ถามว่า พระอรหันต์นี่ ใครเป็นคนให้คะแนน พระอรหันต์เราเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ให้คะแนน นะแต่ถ้าถามว่าสุดวิสัยในการ กล่าวถึงว่าความเป็นพระอรหันต์จะเป็นเช่นนั้นเช่นนี้ นะพระอรหันต์ต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เห็นไหม ใครเป็นคนให้คะแนนตัวนี้ นะ เป็นความเห็น เห็นไหม ส่วนความเห็นเนี่ยมันจะใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้ นะ เพราะว่าคนที่มีความเห็นผิดก็มี นะคนเรามีหลายระดับนะ คนที่มีทัศนคติที่ดีก็มี นะคนที่มีทัศนคติที่ ลึกซึ้งหรือว่าทัศนคติแบบเพี้ยนๆก็มี นะความจริงของโลกเรามันเป็นอย่างนั้น ทัศนคติเนี่ยเราจะไปหมายเอาความเห็นของใครเป็นหลักไม่ได้ ความเห็นของใครเป็นหลักไม่ได้ เพราะความเห็นของคนก็จำกัดในความรู้เฉพาะตนเท่านั้น นะ ความรู้เนี่ยมันจำกัดในเฉพาะความรู้แค่เฉพาะตนเท่านั้น นะ เราเห็นเท่านี้เราจะบอกว่า สิ่งนั้นไม่มีจริงอย่างเงี้ย สิ่งนี้ไม่จริงอย่างเงี้ย ทั้งๆที่เราไม่เคยศึกษา เหมือนเรื่องพระพุทธเจ้านี่ นะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ตัดสินไปเลยว่า ศาสนาเนี่ย เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องที่เขาสร้างขึ้นมา เพื่อใช้ในการปกครองคนให้คนปกครองง่าย เราเข้าใจว่าอย่างนั้นเป็นความเชื่อของเราเป็นความเห็นของเรา นะ แต่พอเราได้มีโอกาสศึกษา นะของเราเอง พอเราได้ศึกษา พระสัทธรรม นะเรากลับ ค้นพบความจริงว่า ความเห็นของเรานี่ที่เรามีความเห็นต่อโลกก็ตามต่อข่าวสาร ต่อทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ความเห็นเราเนี่ย มันจำกัดเท่านี้ เราจะไปตัดสินอะไรเนี่ย มันเล็กน้อยมาก นะเพราะเพราะศาสนาเนี่ยล่วงเวลามา สองพันห้าร้อยหกสิบ กว่าปีเราเกิดมายังไม่ถึงห้าสิบปีเลย ทำไมเราจะไปตัดสินคำสอนที่มี อายุมีคนศรัทธามีคนเลื่อมใส เป็นที่เคารพสักการะของเหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย นะ ทำไมเราถึงกล้าไปลบสิ่งนั้น นะ ทั้งๆที่เราไม่เคยศึกษาเลย นั่นเลยคือความจริงที่เราประจักษ์ขึ้น เพราะเราเชื่อความเห็นของตัวเองที่มีต่อทุกสิ่งบนโลกนั่นเอง นะ รายการข่าว นะเขาทำหน้าที่นำเสนอ เรื่องราวต่างๆที่คนสนใจ รายการข่าวนะ หน้าที่คือการนำเสนอเรื่องราวต่างๆที่คนสนใจ ทีนี้คนก็มีหลายระดับ นะคนที่ประจักษ์แจ้ง ไม่สงสัย ก็มี นะ คนที่เห็นประจักษ์แจ้งไม่สงสัยก็มี นะ คนที่ไม่รู้เรื่องก็พูดไปเรื่อยก็มี นะ ถามว่าเราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้ง เห็นไหม เราจะเอาอะไรเป็นที่ตั้งเป็นที่ ถ้าเราอยากจะรู้สิ่งไหน เราก็ต้องศึกษาด้วยตัวเอง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาพูดให้ฟัง อย่าเพิ่งเชื่อเพราะเขาอ้างตำรา อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่ามีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ ฮะ อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่าตรรกะนั้นตรงกับความคิดของตน เพราะมันอาจจะมีความลำเอียงความเห็นผิดแทรกอยู่ท่านว่าอย่าเพิ่งเชื่อ สิ่งต่างๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อ นะเรื่องราวที่เป็นข่าวก็ดี นะ แต่ถ้าเกิดว่ามันคุ้มกับการพิสูจน์นั่นน่ะ ยินดี นะ <laughs> ยินดี ยินดีในการพิสูจน์ว่างั้นเถอะถ้ามันคุ้มแล้วนะ คุ้มกับการเสียเวลาว่างั้นเถอะ <laughs> ถ้าเรื่องนั้นถ้าเรารู้แล้วมันจะเกิดประโยชน์กับเราอย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะศึกษาให้มันลึกให้มันถ่องแท้ด้วยตนเอง นะยินดี นะยินดีในการพิสูจน์ว่างั้นเถอะ นะเพราะความจริงเป็นสิ่งที่มันไม่ตายอยู่แล้ว นะ ศาสนาอยู่ได้เพราะความจริง นะศาสนาท่านสอนให้เรารู้จักความจริง ชี้ใส่ความจริง เราแสวงหาก็แสวงหาความจริงกันไม่ใช่เหรอ เห็นไหมล่ะ อ่า อย่าเพิ่งเชื่อคำกล่าวคำบอกเล่าต่างๆนานานะ ให้เราประจักษ์ด้วยประสบการณ์ของตนเอง เนาะ <laughs> ถ้าพูดเรื่องนี้แล้วเรื่องมันยาวนะ เรื่องมันยาวมากแต่เรื่องของความเห็นที่มีมันมีความเห็นกันได้ทุกคนนั่นแหละ นะความเห็นต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเนี่ยเห็นไหมแต่ความจริงคือ ฮะ เราดูเหตุและผลเราดูที่มาและที่ไปของตัวเองดู นะ มันคุ้มไหม <laughs> ที่มาของตัวเองและที่ไปของตัวเองมันคุ้มไหม นะ ทุกอย่างมีเหตุและผลในตัวของมัน นะ จะอยู่ได้ยังไง ฮะ เราจะอยู่ได้ยังไง ฮะ ถ้าเราอยู่ด้วยการต้มตุ๋นหลอกลวงเนี่ยเราจะอยู่ได้ยังไง ฮะศาสนา ครูบาอาจารย์ท่านอยู่ได้ยังไง เห็นไหม <laughs> อย่าไปอย่าเพิ่งไปทำลายศรัทธาของคน ที่มีศรัทธาที่มีความเชื่อ เพราะคนที่เขา ไม่สงสัย นะเพราะคนที่เขาได้พิสูจน์กับตัวเองแล้วหายสงสัยแล้วเขาประจักษ์กับตัวเองแล้ว นะ เขาไม่สงสัยละแต่คนที่ยังไม่ได้ศึกษาเนี่ย <laughs> ถ้าอยากรู้จริงๆก็ พิสูจน์ได้นะ แต่มันคุ้มกับการเสียเวลาของตัวเองไหม นะ ถ้ามันคุ้มก็ได้เลยก็มีเวลาก็ ได้ไปก็เรียกว่าศึกษากันได้เรื่องนี้ นะสมควร เนาะ สมควรที่จะหายความสงสัย นะเรียกว่าหายข้องใจว่างั้นเถอะ นะ เมื่อประจักษ์แล้วนะใจมันก็วิ่งหาเอง สิ่งเหล่านี้ นะ แต่เรื่องพระธาตุนี่เป็นกำลังใจของนักปฏิบัติธรรม นะ เป็นกำลังใจของผู้ปฏิบัติธรรม นะเรื่องนี้ คนที่ไม่เคยเห็นกับตัวเองไม่เคยประจักษ์กับตัวเองก็ เห็นที่มาของตัวเองหรือยัง นะ รู้จักที่ไปของตัวเองหรือยัง <laughs> นะ ต้องมีความรอบคอบนะ เพราะทุกอย่างมันเป็นกรรมทั้งหมดนะทุกอย่างเนี่ยมันประกอบด้วยกรรมทั้งหมดจะทำอะไร นะ เราสำรวจกรรมหรือยัง นะกรรมหรือยัง นี่ เพราะความจริงมันล้วนแล้วแต่มีเหตุและมีผลในตัวของมันอยู่แล้ว